ลูกสาวช่วยคุณพ่อเลี้ยงไก่น่ารักน่าเอ็นดูมากๆเลยล่ะค่ะ ถือว่าเป็นพระเอกมากความสามารถที่หลายคนชื่นชอบอยู่เหมือนกันค่ะสำหรับพระเอกดังน้ำ รพีภัทรขอบอกก่อนเลยนะคะว่าความหล่อนั้นเหมือนเดิมค่ะ และก็เขาเองเป็นพระเอกที่ใช้ชีวิตติดดินมากๆ ต้องขอชื่นชมเลยจริงๆค่ะ กับล่าสุดนี้เรียกได้ว่าครอบครัวนี้กำลังจะมีน้องคนที่3แล้วนะคะกำลังจะมีลูกอีกหนึ่งคนมาเติมความสุขให้กับครอบครัวล่าสุดหนุ่มน้ำออกมาเผยคลิปความน่ารักของลูกสาวอย่างน้องมาลีนกำลังช่วยคุณพ่อให้ข้าวไก่เลยแหละค่ะ ดูแล้วเนี่ยสนุกสนานมาก โดยหนุ่มน้ำได้ระบุแคปชั่นไว้ดังนี้ค่ะ มารีนให้ข้าวไก่ค่ะ เป็นภาพที่เห็นแล้วอดที่จะยิ้มตามไม่ได้เลย จะน่ารักขนาดไหนลองมาชมภาพไปพร้อมๆกันค่ะ